บ่เห็นหน้าเอื้อยเฮาแตะโดนพี่น้อง งามคือเก่า
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
งามคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มากินเฝอ
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิม ดำดีสีบ่ตก
<laughs>
เสียแต่หัวหงอกโกนโพนพี่น้องเอ้ย
สิย้อมอยู่บ่นี่
บ่ย้อม
บ่ย้อม ปะเลย
ปะเลย แก่อายุแล้วค้าน แม่ใหญ่เขียวค้านพี่น้องเอ้ย ค้านน้ำลาย
เอาสิไปหาแนวกินกันเด้อ
บ่ บ่ กินเฝอแล้วก็เฝอ
พญาอยู่เนาะ
บ่กิน
ย้อมดำแล้ว ถอนขึ้นพญา ค้านน้ำลาย
เอาสองถ้วย สิใส่ถุงนะเต้
ยอดคนโพนแบบ
จ้า จ้า
แม่เฮาบ่กินนะ
เออ สิลงไปกินกับพ่อมึง อ้าว ดมหอยเอื้อย อ่ะ บักไก่ทองมานำพี่น้องเอ้ย พากระถินมาเป่าเค้กวันเกิดน้องมินนี่ ก็เลยชวนน้องทินมาฮ้านแม่ใหญ่เขียวกินเฝอ บักไก่บ่อยากมานำบัดนี้ อย่าแล่นปะน้อง โอ้ย
เอาเส้นหยังกับเส้นหยัง
ของฉันเอาร่อนเด้อ อันนั้นเอาเฝอ จ้า ไม่ต้องแยกน้ำ ใส่เลย
น้ำในก็น่าเลยเบิ่งแม่ใหญ่เขียวมาแต่ปฏิบัติธรรม ตัวน้ำก็ได้หา
อยู่บ่ตอนบ่ายจะขึ้นมา บ่เตะ
เอานะ เอาบ่ได้อยู่
อ้าว ไผสิกินตำนำซะ ก็บ่ต้องตำ
สิไปจักโมงจะว่า
บ่ายโมงเฮาก็ไปแล้ว
แน่
อยู่หยัง
ไปกลับบ่เนี่ย
มานะสวรรค์จะได้ผู้หนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
บ่สิไปกลับบ่
ฮะ ไม่จ้ะ
อ้าว
สิไปหมด
อยากไป อยากไปได้เที่ยวหมก แต่ว่าเงินคำก็ โอ้
ซื้ออันนี้เด้อ
<coughs> วันนี้มากินเฝอที่ร้าน น้องสิตก เอาน้องลง เอาน้องลง อันนี้บ่ผักนะเตะ
เออ แต่งเอาเลย
<laughs> ร้องเพลง
แม่มันไปไหน
แม่มันอยู่บ้านสีเขียวแล้ว มันไห้นำ ไห้จองรถ จองรถจองล่างอยู่ แม่เต้จะไปเที่ยวไทยค่ะท่านผู้ชม มาลัดแม่อาเต้เด้อ <laughs> เอฟซี <laughs> มาลัดแม่อาเต้เลยเด้อ <laughs> เพิ่นนั้นมื้อเช้านี่เว้าอ้าง เฮาสิไปเข้าโฮงเฮียนปากทอง เออ แล่น แล่นลัด แล่นกอดแม่เฒ่า
ไปโรงเรียนเมื่อวานนี้
เออ อัน ไปต้องเสียเงินบ่นี่
เออ
เดือนละ
จักเท่าใด
อ๋อ โอ้ หั้นน่ะบ่ผู้สิมารับนะ โอ้ ปิดกล้องก่อน พ่อมันมา อ้าว บักหล่า ไปกับผู้สาวเสย ไปกับผู้สาวแล้วบ่สนฮอดแม่เฒ่าพู้น ดู เบิ่งดู เบิ่งดู อุ้ย เห็นเด้ ท่าย่างนะ
ส่งสลิปไปใส่เลยจ้ะลูก คือได้ส่งนะ
สภาพพี่น้อง ตาอ้อยก็ให้กินข้าวนำก็บ่กินพี่น้อง เมือล่ะ แต่ว่าเงินยังบ่ทันได้เด้อพี่น้อง เฮายังบ่ทันว่าสิให้เงินหรือให้ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิถามเพิ่นเองว่าสิเอาแบบใดหั้นนะพี่น้อง สิเอาข้าวหรือสิเอาเงินเนาะ ก็สงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย โล 15,000 ข้าวสารก็ได้ 15,000 นี่เป็นเงินเท่าใดวะ 10,000 ค่ะ 20 บาท โล 20 กว่าบาท โล 30 บาทนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเงินเฟ้อแล้วจักสิเว้าแนวใดเนาะ มื้อนี้ก็สิซิมเฝอน้ำตกฝีมือแม่อาเต้จ้าท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เนาะ บ่ได้กินหลายวันแล้ว จะไปเลี้ยงงัวหากะมาบ่ กฐินก็ขึ้นไปเป่าเค้กวันเกิดน้องมินนี่ ก็บ่ได้ลงมานำพี่น้อง
สบายดี
ดีแท็กก็ไปซื้อเสื้อผ้าอยู่ปากซ่อง ก็ยังบ่ทันลงมาซ้ำ ตำรวจลัดเอาเงินว่าซั่น <laughs> จะแม่นซาดเนาะ อย่าปาก สิปากโลดแหละ
ต้องรถกูบ่มีหนังสือเนาะ
ถ้วยของเจ้าเขาบ่ได้ใส่บักนาวเด้อ ลืม ตัวนี้เส้นร่อนนะของข่อย เดี๋ยวสิขึ้นไปเอามีดมาปาดบักนาวก่อนเด้อ ปาดพี่น้อง ชามละ 20,000 ชามละ 20,000 กีบค่ะท่านผู้ชม
20,000
จ้า แต่กี้ 15 ชามละ 20,000 กีบค่ะท่านผู้ชม
แม่ใหญ่เราจะบ่กิน
แม่ใหญ่เรากินบ่เป็น แต่ว่าหว่างเพิ่นป่วยนะ เพิ่นซดแต่น้ำมันเนาะ ข้าวเปียก แม่ใหญ่เขียว
กินหยังซะ พ่อใหญ่แล้วว่า
พ่อใหญ่น่ะมัก
กูกินตอนเที่ยง ตอนแลงกูบ่กิน อิ่มเลย เมียก็จ่มเนาะ ไปยา
อื้อหือ พี่น้อง คาราเอาตอนมันขึ้นมาเบิ่งดู สิเบิ่งนี่
เบิ่งสิ
นี่ คาราเอาตอนมันขึ้นมาให้ก่อนนี่ ใส่ อยากเบิ่งหน้าตามันน่ะ ข้างล่างน่ะ ถั่วงอกแม่ใหญ่เขียว สงสัยตัวเพิ่นปลูกนำเบิด
อันนี้ร่อนบ่หลัง
ขึ้นไปเอามีดก่อน หาพี่น้องกินข้าวสองเถ่าพี่น้องจ้า
ไปพี่น้อง
อาหารเที่ยงเนาะ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าถ้าบ่อยู่นาบัดงัวเฮาอยู่พี่พี่น้องเอ้ย
จำเป็นก็เลยอยู่บ่
ตอนนี้ อยู่นาเฮาก็เบิ่ง สิ่งเบิ่งของอยู่นาพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านบ่มีหยังพี่น้องมีแต่เฮือนขะโหลน
มี หมูหมาเป็ดไก่เด้งัวควาย
อยู่บ้านบ่มีหยังมีแต่เฮือนขะโหลนอยู่
อยู่บ้านก็ มีหม้องอยู่อยู่ดอกพี่น้อง
เอามาถ้วยค่อยนะ
ก็เฮือน แต่เฮาสิมาอยู่นาไปแล้ว เฮาบ่ชินปานใดอยู่บ้าน อืม
เอา ลูกสาวมาส่งบ้าน <laughs> เมาะเมืองใดเว้ยแล้วเมืองทางไหน
มาเลย ล้างมา
ยังไม่สิว่างปุ๊
เช้าก็ไปโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนผลิต โรงเรียนเลยบ่ สิออกหน้า โอ้
มามาครับ
กินข้าวแล้วตาอ้อย กินกับย่าน่ะ ว่าให้ขึ้นกินกับออมห้อยกับบ่ขึ้น อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
บ่อยากจะมาถึง
บัดอยากจะมากินอีกหากินโลดบ่เป็นหยังดอก
คอยน่ะบ่กินแล้วข้าว กินเพื่อ ลูกสาวสิเมื่อหน้าบ่
เช้านี่กินออมห้อยเช้านี่ก็ตอนเพลก็ออมห้อยคือเก่าแต่ว่าบ่ทันบ่คิดอยากก็เลยกินเผลอกัน
มาเป็นมาอยู่นำ
แซ่บ ใช้มักล้อน่ะ แม่อาเตะฮุบออกมาให้เขาลืมเลยได้มันเอาแหลนออกมานำหลัง หรือแต่งเอาแต่กะปิบักพริกบ่เอา
ลูกสาวว่ามาเอาเค้กเด้อ
ลืมถือลงมาเค้กเพียงบักใหญ่นะ บักพริกยังคือเผ็ดแท้
เบิ่งแต่มันน้อย
พี่น้องนวลบักพริกอ่ะ เผ็ดแห้ง
ซ้อมซอยกัน
ไปดึงลงสอยกันกันได้สีลง เผ็ดแห้งรีบพริกนะ จี๊ดๆเลย กัดเบิดกับบ่กัด
ความเผ็ดเนาะ อืม
ของหู <coughs> ฮ่าเด้ เอ้า
แม่อาเต้ เจ้าซื้อนำไผคือเผ็ดแท้
หน่อยเนาะ ดังเผ็ดแฮง โดนๆ สิกินทีพี่น้อง บ่ได้ค่อยกินดูดอก ก็สิแพงแน่แหละ หรือว่าแนวใดเนาะ บ้านเฮาก็
หาเงินยากครับ
หาเงินยาก ถ้วยหนึ่ง 20,000 กีบ คันแม่นเงินอันนั้นก็ 40 บาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเงินมันขึ้นคู่มื้อนี้ เงินมันเฟ้อพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเอาโลด
13,000 20 บาท 4,000 30 บาทถ้วยหนึ่ง
ก็แม่นได้นะเนาะ 30 บาทเนาะ ของเก่า ตะกี้เฮาน่ะไล่เงิน 10,000 น่ะ 20 บาท 20,000 น่ะ 40 บาท แล้วเนี่ยเงินมันเฟ้อแล้วมันสิลดลงมา
เอาอยู่
20,000 มันสิประมาณ <coughs> 30 บาท 35 บาท ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆ คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ใดตอบบ่ถ้วนบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลาย <coughs> บ่มีแดดทางฮ้อนพี่น้อง ครึ้มๆ
คือบ่เบิดอะ คือบ่เบิดทางหลัง
เสียงมันโอน เสียงโอน แดดพัดลมห้างเครื่องหนึ่งออกมาอีกแล้วพี่น้อง ต้มตายหั่นล่ะ ให้ลูกชายอีแม่สอนแปลงให้ ซ่อมให้ ก็เลยได้กลับคืนมา จะเอาบ่วงตักไปเบิดติ บ่
แต่มันเผ็ดที่ได้กินเนาะ เจ้าขึ้นไปครับ เจ้าจะขึ้นไปพุ้น
โอ้ย ขอกินข้าวซะก่อน เอามะขามขึ้นไป ไปให้น้องสลาถุงหนึ่ง พอดีพ่อแม่มินี่ ให้แม่มินี่ถุงหนึ่ง มะขามน่ะเนาะ ให้แม่อาเต้ แม่อาเต้เพิ่นว่าได้กินอยู่ เสียไปให้สาวสุย หาเพิ่นก็มีอยู่ต้นมะขามก็ได้
ว่าขามก็บ่ได้ขึ้น อันนี้มันไคกว่ามันเน่า
แม่นอยู่
ให้เขาเจ้าแล้ว ให้เขาเจ้าก็ให้พร ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำให้รวย ขออภัยพี่น้อง คันสิว่าสวดเพิ่นบ่แม่น <laughs> ก็กินกระดูกกินหยังหมด บ่หมดดอก กินฮอดแต่หมาเขา
บ่เลี้ยงแล้วมัน หึ คือเสียงอีลอย แม่นบ่
แม่น
ย่างลงมาบ่
แล้วน้องเมือบ่แล้ว
บักไก่ไปนำนะ ตอนไปซื้อเพิ่นมาแล้วก็มันอุ้มบักไก่ลงไป
มันได้จ้ะ ร้อยได้จ้ะ กิน
ถามมันจะกินบ่ บ่ หมี มึงลงมายังหมี เกลี้ยง แซ่บพี่น้องจ้า โอ้ ตาอ้อยกะ มาแต่กินข้าวพี่น้อง ย่างมากินแล้วก็ขี่รถกับลูกสาวมา ให้กินอยู่พี้ก็บ่ยอมกินพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเนาะ เพิ่นบ่ล่วงได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนลงละเบิดละพี่น้อง เหลือง่าเดียว ก็อย่างมันเนาะตัวน่ะ ฮ้อนลงแล้วก็อันซีนเป็นท่อนบัดนี้พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆท่าน ทุกๆคำติชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ สบายดี